ตำรวจสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ควบคุมตัวนายเฉลิมชัยนวลสุวรรณพร้อมด้วยนางสาวปัทมากรแม้นอินแฟนสาว ไปทำการสอบสวนหลังจากทั้งสองถูกจับกุมได้บนถนนช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทั้งคู่ถูกกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเป็นหลักฐาน หลังจากก่อเหตุวิ่งราวกระเป๋านักท่องเที่ยวสาวชาวเนเธอร์แลนด์ขณะขี่จักรยานชมเมือง เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้เสียหายให้การกับตำรวจว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นชายและหญิงวัยรุ่น ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายและสะพายกระเป๋าสีน้ำตาลไว้ด้านขวา เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงได้ติดตามหาตัวคนร้ายจากกล้องวงจรปิด ตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีจนจับกุมได้ พร้อมของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายอยู่ในกระเป๋าสะพายของนางสาวปัทมากร นายเฉลิมชัยรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วกว่า 4 ครั้ง ส่วนใหญ่จะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงชาวต่างชาติที่เดินคนเดียวในที่มืด ส่วนทรัพย์สินที่ได้มาจะนำไปขายเพื่อไปเลี้ยงสังสรรค์เนื่องจากแฟนสาวกำลังจะไปทำงานที่ประเทศเม็กซิโก จึงมีการเลี้ยงสั่งลากันเกือบทุกวันแต่เงินไม่พอใช้ จึงได้ชักชวนกันก่อเหตุขึ้น ซึ่งหลังการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป